สวัสดีจ้า มาเด้อจ้าเด้อบัดนี้เด้อครัวไม่ใหญ่พินหยุกยั่วอีกแล้วนะจ๊ะ มีอันตำแครอทมีแจวบอง มีอบไส้กรอกอยู่นี่ แล้วก็มีแกงเห็ดพายุว่านนะคะ รอเดือดเดือดๆก็จะใส่ผักขะลงจ้า มีทั้งขาวแดงและขาวดำเด้อ
ข้าวกล้องวันนี้ให้กิน
คุณน่ะ
อุตส่าห์น้องมาเนี่ย น้องได้กินข้าวกล้อง
โอ้ยกล่องข่อยหนูใส่จะได้ซื้อไหมโอ้ย โทรศัพท์พี่น้องเอ้ย มันล้วนอีหลี
ไอ้ขวัญมาแล้วใส่ชะอมได้แล้ว
เออ
โอ้ย มันทันได้เดือด มันสิคิว เออฟ้าวหลายบัดนี้
กูไม่มากูกิน
มึงสิมาบ่มาก็แล้วแต่หัวมึงเด้อบะกูหิวจนสั่นแหละ
ปลาร้าสับ กูไม่มากูไม่กินแล้วแกงเห็ดกูกินปลาร้าสับนี่แหละ
กูบ่งอแล้วแม่นบ่
เท่าแกงเห็ดมึงหนึ่งหม้อนี่
อ่ามึงเอ้ย
ขาวแดงขาวดำขาวขาว โอ้ย โทรศัพท์ศูนย์สงสัยสิได้ล่วงเงินซื้อโทรศัพท์อีดีแหละงานนี้
จะเอาของใหม่
อุ้ยหนาวจังบ้าบ้านยายพิน
นั่นมันเป็นกระพึบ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 
มันช็อต
แม่นบ่
ไหนดูซิดูซิได้ตามสั่งไหม
เร่งรีบมากเลย
โอ้ยหิวเข่าวเนาะบ่เร่งรีบจังไหนเบิ่งแต่ละคน สั่นหมดแล้ว
เร่งรีบอะ
อีหยังนะ เล่าอีหยัง
บักกะดี
ปกติ
บักกะดี้บักกะเดอ
จะถ่าย
ถ่ายอะไร จะกินหมดแล้วเนี่ย จะกินคนด้วยหิว
จนสั่นเนาะ
ถือช้อนรออะไรเห็นไหมเนี่ย
โอ้ย
นี่
ยาย
แกงเห็ดเพิงพี่น้องเห็ดเพิงสวีเดนค่ะ
คนทำก็ทำเถอะ คนถือช้อนรอก็ถือ
แซบๆยั่วๆหาเก้าอี้เลยหาเก้าอี้เลยอย่าวุ่นวายเข้าหลักให้ตรงให้เข้าหลักให้ตรง
เอาใครทำอะไรไม่สนใจนะนั่งถือช้อนรอ
รอลงมือแล้วรอลงมือแล้ว
บอกเขาบอกว่ากิน
เอาคุณยับมาทางนี้
เอา
อุ้ยขวัญเลยสิได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่อยู่ดีแหละขวัญเลย
มามามา
จะถึงเวลา
หยุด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 วันนี้ก็ได้นะ
แม่งเอ้ย
วันนี้ก็ได้นะ ร้านมันปิดหกสองทุ่ม
อ้าวว่าเรื่องซื้อโทรศัพท์มึงพากูไปมือนี้รุ่นใหม่ยังบ่ออกเลยมึงถือกูใส่รุ่นเก่าบ่
เอ้าป้า
ไม่ต้องรอรุ่น
ป้าอยากได้มี
อยากได้แหละ แต่รอรุ่นก่อน
อันนี้กินข้าวไหมลูก
พอซื้อเสร็จดันสารแหน่รุ่นใหม่ออกมา
แม่
โอ้ย
ได้ปะนี่แกงข่อยไปแต่แซ่บบ่พี่น้อง
วันนี้หยุดงาน
แม่
พรุ่งนี้ทำงาน
อืมทำงานกะกลางคืนเมื่อคืนไง
เอาย่างสวนกัน
แม่อบแล้วแม่ลืม
ทั้งแม่ทั้งลูกบัดนี้ย่างสวนกันมาเนี่ยอะเอาสวนกันนะ
บอจะเอานี่
เสร็จยังล่ะหนูจะถ่ายรูป
เสร็จแล้วถ่ายรูปหยังรูปแกงนี่บ่
ไม่หนูถ่ายเนี่ยบนโต๊ะ
อ๋อรูปบนโต๊ะดิบ่ โอโอเครอก่อน
ไปเนาะ
เอาเมืองพี่น้อง
เราจะถ่ายได้
โอ้ยเด็กอะเขาถ่ายรูปอาหารเขาไม่ได้ถ่ายรูปแก
รู้แล้วแต่จะกินไง
ลงมือลงไม้โลดสนะ
กล้องมันน่ะมีตั้งสามแต่ว่าไม่ได้จังหวะ
จะกินไงก็เลยถือช้อนน้อย
สีสามยังแต่กล่องนี้หน่อยกันเม่นแต่สีดับอยู่นี่
เอากินเลย
เสร็จยัง
กินแล้วกิน
ลงมือ
ลงมือ
หวังเฉามาหัน เปิดมีด
งำ
เอ้ยผู้อยากกินก็อยากกิน ผู้ถืออันถ่ายรูปบ้านในแล้วก็มี แม่ก็ถือซ่อนถ่ามึงเสร็จยังกูจะได้ตักก็สันวะแสบบ่ซิมแม่งแน่ <coughs> โอ้ยข่อยสิป่วยละอีหลีเลยนี่ <coughs> มาบ้านในพินทั้งไอทั้งน้ำมูกทั้งจาม
เออ
ภูมิแพ้นะพิน
แพ้อะไร
แพ้ความสะอาด
อุ้ยนะ
เอาอีหลีเด้เป็นไงแกง
เป็นอย่างนั้นแล้วก็เป็นแกง
มันไปลงทะเลแหละ
โอ้ย อิ่มแล้วใครแน่ แกงหมอนึ่งเหลือสำนีแหละพี่น้องแก้วบองตักรอบสอง ส่วนไส้กรอกอะไรอื่นๆเกลียงตับเมื่อนี้กินเขาวว่ามันสงข้ามลบพี่น้องเลยหอดไปได้เว้ากันผู้ละสองถ้วยสองถ้วย ใช่ไหมมันเบิ้งมัน <laughs> ใช่ไหม
อันนี้
ปาดอิ่ม
ถ้วยเดียว
มีหน่อยกับสองถ้วยกินเขาวก็มือไปแล้ว
สาม
สามเลยแหละ
อย่ามา
สามแล้ว
ป้าน้อยอ่ะเออ
พูด
ว่าไหว
สอง
สาม
สาม
สามอยู่ใส่
ก็ตักให้ขวัญ
ก็จากกับหนูรอบนึงแล้วตัวเองก็ไปเอาอีกรอบนึงสามรอบนู่นน่ะ
เออ
โอ้ยกินจน
แล้วก็กินไว้กับ
เออหลงแล้ว
หลง
เขา
หลงวี่หรือ
กินไว้กับเขาอีก
อีหลีนี่บอก
อืมนี่
เออ
เออ
เนี่ยเนาะ
เอากูว่าสองหนึ่งเนาะ
กินไว้กับเขาอีก
อันนี้ถามเสียงนะถามเสียงนะ
กินไว้กูไม่ให้ไปกินใส่กรอกได้ที่แรกขนาดกูก็พุ่น กูกินไว้พุ่น แก้วบองพุ่น เห็นว่าก็ได้
สาม
สามีดีนี่ติสู
อืม
กูว่า
แสดง แสดงว่านั่งเก็บกดเอาไว้
โอ้ยเมิดมือถ่ากันคุณนายขวัญนั่นแหละ
ปอเก็บกดเจ้าบ้องที่นางซื้อมานี่มันบ่แสบ
กินไปได้ไงหนูยังตกใจเป็นดีเมนต์หรือเปล่ากินข้าวแล้วไม่ลืม
สงสัยจะไปแล้ว กินข้าวสามจานว่าสองจานนี่ใกล้แล้วใกล้เป็นแนวใหม่แล้วสินะอิ่มแล้วพี่น้องมันได้ก็สิเมื่อเด้บ่ได้เสียค่ารถเมล์อีกเพราะว่าเป็นอีเกาะอีนี่ต้องขับส่ง <laughs> เพราะเป็นทางผ่านบ้านมัน โอ้ยอิ่มคักอิ่มแน่ไปแล้วนะ
ป่านนี้นมหนูตกนรกแล้วมั้ง
ฮะ
นมหนูตกนรกแล้วมั้งมันเย็นอยู่เนาะ
นมอะไร
นมอยู่ในรถ
โอ้ย มันสิไปเสียใส่แล้วข้างนอกเย็นกระดอ
อืม
ขันนมมึงเสียมันกับโอ้ย
คิดผิดแล้วที่มา ดูพุงเลย
เอา
เอาคิดผิดแล้วดูพุง
เอาเป็นความผิดบ่กูเอิญมากิน ที่หลังบ่เอิญมันน่าสนะคันบ่เอิญมันก็สิว่ากินแล้วไม่บอก กินกันแค่สองคน
บอกที่มันมาบอกว่า
พวกนี้มันกินหลายคือกันพี่น้องแต่มันกินซ่า มันก็กินสองถ้วยพุ่น เพื่อมันจะหมดแต่ละจานเล่มอยู่หันข่อยสิว่าหยังราคาซึกมาแล้วก็ลุยตัว
เราต้องกินแบบว่ารสชาติยายใส่กลืนใส่กลืนใส่กลืน
เขาคุยไป
โว้ยรสชาติหยัง ใส่ไปมันก็รสชาติเดิมละกินไว้กินซ่าก็ได้ กินซ่าแล้วกูสิกินบ่ได้บัดที่นี่แต่กินซ่าน่ะข้าวถ้วยหนึงกูก็บ่เบิด
ก็ยายยายได้รสชาติไหมยายซัดขนาดนั้น
ได้
คือ
ถ้า ถ้ามันโว้ยเบิ่งเฮ็ดไหมเบิ่งทากึกๆน่ะเบิ่งเฮ็ดไหมดู ไหนมึงเฮ็ดทากึกๆไหมดู
เอากินปลาพม่าได้ยิง
เอากูกินไวเมื่อกี้ก็มีคนกินไวตามกูอยู่ด้วยล่ะ
ไอ เดี๋ยวไปดูแกกินที่
อยู่บ้าน
อยู่บ้านแล้วก็ไปกิน
อ๋อเดี๋ยวไปกินนี่เดี๋ยวบุฟเฟ่ต์กูจะไม่กินข้าวทั้งวันเลย
บุฟเฟ่ต์
กูจะไม่กินข้าวเลยรอบนี้
เจ๊ง
กูยังไม่กินข้าวเลยรอบไป รอบนั้นไปกูกินข้าวไปจากบ้านเนาะ
ไม่เจ๊ง เพราะอะไรรู้ป่ะ นางกินเนื้อไม่ได้
ป้าต้องจองเวลาเขา จองโต๊ะ
นางกิน กินเนื้อแบบไม่ได้เต็มที่ เข้าใจป่ะ คือกินเนื้ออะไม่ได้เต็มที่
ไม่เจ้าของร้านอะเจ๊งไม่ใช่ยายน้อยเจ๊ง
โอ้ยกูบ่กินกุ้ง กูขี้ข้านแกะ แต่ว่ารอบนี้กูสิกินอยู่
เอ้าก็มียายน้อยกับมัดสองคนก็เจ๊งแล้ว
เอาอีเล็กก็กินเก่งมึงอย่ามาเว้ามึงจะเอาขี่มาย่อในกูบักอีเล็กก็กินเก่ง เห็นบ่เก่งบ่เก่งมันใส่เล็กขีบปุ่นกินมึงถามเบิ่งรถวันเสาร์นัดล้างตาบ่แมันกูเมาสวอยจากพ่อใหญ่ไปกูสิไปนั่งคำข้างเด้อเสีย250นี่
ไปวันเสาร์เหรอ
วันเสาร์จองเลยนะจองเลยเพราะว่าเขาจำกัดคน
ไม่ใช่หนูจองหนูไม่มี ป้าจองดิ
อีนี่เบอร์โทรอยู่ไสโทรจองไง
อืมมีที่ไหน
เออไม่มี
อ้าว
เอามันจะได้กินบ่ล่ะ
ใครมี
ต้องเขียนชื่อ
ก็เที่ยวก่อนมึงเป็นคนจองด้วยล่ะ
เป็นบ้ายายนั่นแหละจอง
เที่ยวก่อนเราจอง
อุ้ยมาสิได้โทษเที่ยวแล้วไปจองไอ้ขวัญตัว
ก็ป้าโทรคุย ก็โทรไปก็คุยไป
โอ้ยเดี๋ยวกูไปค้นหาก่อนสั่นโอ้ยพี่น้องแค่นี้ก่อนค้นหาเบอร์โทรก่อนวุ่นวายย่ายทะเลเลย.